3-5 วินะครับรถจะสั่งสตาร์ทอัตโนมัติให้ ครับผมนี่คือสั่งสตาร์ทผ่านตัวรีโมทนะครับ สวัสดีนะครับพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับ BKK Smart Car Thailand Electro Maldives นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้เป็นตัว Accord ตัว G8 นะครับเป็น Gen 8 ตัวนี้มาอัปเกรดเป็นระบบ Push Start นะครับผมเดิมๆแล้วกุญแจเป็นบิด Start นะครับมาอัปเกรดเป็นตัว Smart Key นะครับผมอันนี้คือกุญแจเดิมของลูกค้านะครับเป็นตัวเป็น Pop Up นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัว Smart Key นะครับ Smart Key คือเมื่อเดินเข้าไปใกล้รถรถจะ ปลดล็อกอัตโนมัตินะครับครับมีเสียงพร้อมกระจกกลางครับอันนี้เป็นฟังก์ชันเสริมที่ ติดเพิ่มมานะครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันภายในรถนะครับ หลังจากที่รถปลดล็อกแล้วโดยที่เราไม่ต้องกดตัวรีโมท แล้วก็สามารถเข้าถึงภายในรถได้ส่วนที่ติดเพิ่มเติมมาก็เป็นระบบ Push Start นะครับก็คือจะติดอยู่ตำแหน่งนี้หรือว่าอยากจะติดเสริมตำแหน่งอื่นก็ได้นะครับขึ้นอยู่ว่าลูกค้าอยากได้ตำแหน่งตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของรีโมทตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่ที่เป็นทำเป็นระบบ Smart Key มานะครับ รีโมทเดิมของลูกค้าตัวนี้ก็จะได้แถมมาพร้อมกับตัวรถนะครับก็จะเป็นตัว เปิดสไลด์ตัวกุญแจออกมาเพื่อที่จะเสียบไขสตาร์ทตรงที่ชุดรูกุญแจนะครับผม รีโมทเดิมก็สามารถล็อกรถนะครับผม ล็อกคลายล็อกได้ นี่คือล็อกรถนะครับผมแล้วก็ปลดล็อก พร้อมปุ่มเปิดฝาท้าย นะครับนี่ก็คือจะทำได้แค่นี้นะครับรีโมทเดิมๆของรถ จะล็อกรถได้แล้วก็ คลายล็อกได้ก็ต่อเมื่อรถอยู่ในสถานะที่ดับเครื่องเท่านั้นนะครับถึงจะทำงานนะครับถ้าเกิดว่า รถสตาร์ทอยู่รีโมทตัวนี้ก็จะใบ้ไม่สามารถทำงานได้นะครับผม ส่วนรีโมทใหม่ที่ติดตั้งเพิ่มกับทางร้านก็จะเป็นตัว Smart Key รุ่นใหม่อย่างนี้นะครับผมก็จะได้เป็นตัวตรงรุ่นของ Honda สังเกตตัวไฟนะครับผมไฟจะกระพริบ ทุกๆ3วิ กระพริบเพื่อเซ็นเซอร์ ว่าตัวรีโมทอยู่ในรถหรือเปล่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้ข้างในก็จะมีดอก ซ่อนเก็บเอาไว้นะครับผมเอาไว้ใช้กรณีฉุกเฉินนะครับผม แล้วก็ระบบ Push Start ที่ติดตั้งก็ใช้งานง่ายนะครับเหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆทั่วๆไปนะครับผมก็คือ เราสามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย ประมาณนี้นะครับก็จะ standby ระบบไฟฟ้าทั้งหมดภายในรถให้นะครับ อันนี้ลูกค้ามาติดพร้อมกับตัวจอ Android นะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android 10 นิ้วตรงรุ่นของตัว G8 นะครับผมก็รองรับระบบตัว Android เวอร์ชัน10 ได้ครบหมดทั้งหมดนะครับผม สามารถเล่นเน็ตได้โดยไม่ต้องแชร์ Hotspot นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมมาดูฟังก์ชันต่อของตัว Push Start นะครับผมตอนนี้รถสตาร์ทแล้ว เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะครับว่า รีโมทเดิมทำอะไรได้บ้าง หลังจากที่รถสตาร์ทแล้ว รีโมทเดิม ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ไม่สามารถล็อกรถหรือปลดล็อกหรือทำอะไรได้เลย หลังจากเครื่องยนต์ติดอยู่นะครับผม ส่วนรีโมทใหม่ที่ทำเพิ่มมา สามารถ ล็อกรถได้ปลดล็อกได้ นะครับผม ข้อดีของเขาก็คือในเมื่อคุณออกไปนอกรถนะครับ คุณสามารถล็อกรถ จากภายนอกได้ โดยที่ให้ ลูกหลานหรือแฟนสามารถหลับจากในรถได้เลยนะครับผมไม่ต้อง ปลุกเข้ามาเพื่อที่จะกดคลายล็อกตรงนี้นั่นคือข้อดีของตัวสมาร์ทโฟนสามารถทำงานอิสระขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับผม ส่วนระบบเกียร์ เมื่อคุณทำเป็นระบบ Push Start แล้วระบบเกียร์สามารถจอดได้ในตำแหน่งเกียร์ว่าง หรือว่าเกียร์ N นะครับ ถ้าเป็นระบบเก่า เราไม่สามารถจะจอดในตำแหน่งนี้ได้ เพราะว่ามันจะบังคับไม่ให้เราดึงกุญแจออกจากคอ ระบบใหม่เมื่อเป็น smart key แล้วคุณสามารถจอดในเกียร์ N ได้เลย แล้วก็ดับเครื่อง หลังจากนั้นรถก็สามารถเข็นได้กรณีถ้าคุณไปจอด ในจอดพื้นที่ที่ต้องการให้มันเข็นได้เหมือนในห้างนะครับ ไปจอดซ้อนคันอย่างนี้ ก็ได้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมานะครับผมนี่คือระบบตัว smart key นะครับผมมาดูระบบตัว Push Start นะครับที่ทำติดตั้งเพิ่ม ระบบ Push Start ตรงนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นติดตั้งตำแหน่งคอเดิม ของรูทับรูกุญแจ คำถามส่วนใหญ่ที่เจอก็คือ ลูกค้ามักจะถามว่ารูกุญแจเดิมสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ตรงนี้สามารถใช้ได้นะครับ Push Start นี้สามารถแกะ move ออกมาได้กรณีถ้ากล่องเสียติดไปแล้ว ใช้ไป 5-6 ปีกล่องเกิดพังหรือก็ fail ขึ้นมา Push Start นี้สามารถดึงออกมาได้ แล้วก็เสียบกุญแจเดิมขับไขสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับผมนี่คือติดตั้งทางร้านก็จะ ออกแบบให้ระบบทุกอย่างใช้งานได้ก็คือสามารถเสียบกุญแจเดิมเข้าไปแล้วก็ไขสตาร์ทได้นะครับทำให้ระบบเดิมของรถอยู่ครบ 100% อันนี้ก็คือ ทำให้ง่ายกับการ service นะครับผมหรือว่าจะติดช่องอื่นตำแหน่งอื่นได้หมดนะครับ ตรงนี้ก็จะปิดฝา cover เอาไว้เพื่อความเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าบางท่านอยากจะแค่ปิดฝาเฉยๆแต่ว่าอยากจะย้ายปุ่มมาไว้ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา ตรงนี้ก็ทำได้หมดนะครับ หรือว่าจะไว้ด้านนี้นะครับผมแล้วแต่ความสวยงามหรือว่าความชอบของลูกค้านะครับผม อันนี้คือเป็นคำถามยอดฮิตนะครับว่าเมื่อติดตั้งระบบ Push Start ไปแล้วระบบเดิมยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ครบนะครับผม ต่อไปมาดูฟังก์ชันต่อไปของตัวระบบ Push Start นะครับผมนั่นก็คือฟังก์ชันสั่งสตาร์ทในระยะไกลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องรถก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นก็เดี๋ยว บอกให้ดูก่อนว่าขณะที่รถติดอยู่ กดจะไม่ดับนะครับเป็นระบบ safety ของเขาจะดับต่อเมื่อเราจงใจดับรถจริงๆก็คือเหยียบเบรกค้างเอาไว้แล้วก็กดดับ รถถึงจะดับ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันสั่งสตาร์ทนะครับผมอันนี้ผมล็อกรถนะครับผมสั่งสตาร์ท ก็คือเราก็ต้องกดตัวล็อกค้างเอาไว้ 3-5 วินะครับรถจะสั่งสตาร์ทอัตโนมัติให้ ครับผมนี่คือสั่งสตาร์ทผ่านตัวรีโมทนะครับสามารถสั่งสตาร์ทได้ไกลประมาณ30 เมตรนะครับผมก็คือ อยู่ประมาณนู่นนะครับรถคันที่3ที่จอดอยู่ ก็ถือว่าไกลนะครับผมใช้งานได้สะดวกสบายนะครับขณะที่เราสั่งสตาร์ทระยะไกลจากรีโมท ตัวระบบล็อกรถ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งล็อกให้นะครับผมถ้ามีการพยายามเปิดประตูเข้ามารถจะดับทันทีและกันขโมยก็จะร้อง อันนี้คือฟังก์ชันของเขานะครับเขาจะมีระบบ safety ถ้าเราจะเข้ามาใช้รถก็แค่กดคลายล็อกหนึ่งครั้ง ก็สามารถเข้ามา ใช้งานได้เลยนะครับผมมาดูฟังก์ชันของตัวรีโมทนะครับก็คือล็อก จะมีไฟกระพริบหนึ่งครั้ง ปลดล็อก จะมีไฟกระพริบ2ครั้งนะครับผมพร้อมกับมีเสียงนะครับเสียงสามารถเลือกได้ เลือกเสียงอะไรก็ได้ล็อกก็เสียงดังหนึ่งครั้งคลายล็อกก็ดัง2ครั้งก็มีเสียงให้เลือกนะครับว่าขึ้นอยู่ว่าลูกค้าชอบเสียงประเภทไหนแล้วก็จะมีไซเรนติดไว้ให้นะครับผมพร้อมระบบกันขโมยที่จะมีร้องเตือนเวลาเกิดเหตุทั้งหลายนะครับผมหรือว่าจะมีการงัดรถหรือว่า มีการงัดรถมีการทุบกระจกตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับผม นี่คือระบบทั่วๆไปของตัวระบบ Push Start นะครับที่ติดตั้งกับทางร้านนะครับผมระบบเปิดฝาท้ายนะครับก็ ง่ายนิดเดียวนะครับก็คือกดคลายล็อก ค้างเอาไว้ ประมาณ 3-5 วิอันนี้ฝาท้ายเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้อดีของเขาคือสามารถเปิดฝาท้ายได้ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ นะครับรีโมทเดิมทำไม่ได้นะครับรีโมทเดิมไม่สามารถเปิดฝาท้ายได้ในขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ จะต้องเปิดในกรณีที่รถดับเท่านั้นนะครับถึงจะทำงานได้นะครับผมฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชันแตกต่างของรีโมท2รุ่นระหว่างที่ ยังไม่ทำและก็ทำนะครับนี่คือความแตกต่างของเขานะครับได้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมานะครับผม คันนี้มาติดตั้งกับทางร้านมาทำหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะติดเป็นตัวจอส่วนตัวจอ iMid เราก็จะย้ายมาอยู่ข้างล่างนะครับ จอ iMid ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมสามารถเล่นพวกวิทยุ CD ได้เหมือนเดิมระบบเดิมอยู่ครบนะครับผม ส่วนเล็กงานเล็กๆน้อยๆที่ลูกค้ามาติดเพิ่มอย่างไอ้พวก ตัวชาร์จตัวอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก charger ทุกอย่าง พวกระบบไฟถ้าติดตั้งกับทางร้านไฟลงไฟหรี่อะไรไม่ติดทางร้านก็ มีหลอด spare ใส่ไว้ให้นะครับผม รองรับทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆกันแค่นี้นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัว Accord ตัว Gen 8 นะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปด้วยกับตัว G8 ตัวนี้นะครับผมสวัสดีครับ